สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ อ่านี่นะครับกระทะกระทะเนี่ยโอ้โหดำทั้ง ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเลยนะครับเนี่ยดำปีเลย เอ่อแล้วเนี่ยเมื่อก่อนผมเคยลองใช้อันนี้ขัดดูนะครับเนี่ย เนี่ยขัดกว่าจะได้ขาวแบบนี้โอ้ใช้เวลานานมากเลยนะครับอย่างน้อยก็ตั้งประมาณสิบนาทีขึ้นไปถึงจะได้แค่นี้นะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยขัดทั้งด้านนอกด้านในขาวเลยอ่ะเออใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ แต่วันนี้ผมมีวิธีที่เอ่อสามารถขัดได้ขาวทั้งด้านนอกด้านในภายเวลาห้านาทีครับ อ่ามาดูอุปกรณ์ของเราเลย นี่ครับวันนี้ผมต้องใช้ ตัวนี้นะครับเอ่อหัวขัดแปรงเป็นแปรงขัดแบบนี้นะครับอันนี้ที่จริงอ่ะมันต่อกับอ่าลูกหมูนะครับ แต่ว่าผมว่าลูกหมูเนี่ยมันรอบมันจัดเกินไปมันเร็วเกินไปนะครับผมก็เลย จะเอามาต่อกับสว่านนะครับ แต่ว่ามันต้องหา หาน็อตอันนี้มาใส่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาใส่กันเลยน็อตก็เอายาวพอประมาณนะครับ เราก็เอาอันนี้ใส่ไปด้านนี้นะครับ แล้วก็เอาเกลียว โผล่มาแล้วก็ใส่แป้นตัวหนึ่ง เราก็ไขให้ตึงนะครับ อ่ะแล้วเราก็เอามาต่อกับสว่าน ต่อแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาดอกจำปาขันให้แข็ง อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ผมต้องใช้ขาเหยียบหน่อยเพราะว่ามันจะได้ไม่พลิก อ่า ตอนนี้เราก็ได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ อ่าที่ไอ้ขาบดำๆนี่เดี๋ยวเราไปขัดกับเอ่อ อ่าฝอยขัดอีกทีนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปขัดกันเนี่ยครับเห็นไหมน่ะไอ้ด้านในเนี่ยยังไม่ได้ขัดดำปีเลยนะครับ อันเนี้ยเอ่อออกหมดแล้วนะครับเหลือแต่เฉพาะขาบดำๆเนี่ยมันเพราะว่าอันเนี้ยบางทีมันเป็น เอ่อ เขม่านะครับเดี๋ยวเราเอามาขัด ขัดกับฝอยขัดเอา นี่ครับ เนี่ยเพราะว่ามันบางทีมันยังติดติดอยู่เงี้ย แต่ก็ขัดออกนะครับ ตอนแรกก็โอ้ยหนาตึบเลยนะครับ อันนี้ครับผู้ชมขาววับเลยนะครับเนี่ย ที่ดำๆนี้อาจจะมียังหลงเหลือบ้างเพราะว่ามันอยู่ในเนื้อนะครับอยู่ในเนื้อกะทะ เห็นไหมครับเนี่ยด้านนี้นี่ยังไม่ได้ขัดเลยดำปีเลยครับเนี่ยแต่เนี้ยขัดแล้ว ขาววับเลย ผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับ เพราะว่าใช้วิธีเนี้ยมันก็ประหยัดแรงนะครับเพราะว่าผมเคยถูแบบนี้เลยโอ้ยสองชั่วโมงบางทียังเกือบไปขาวนะครับ อ่าคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ